สวัสดีครับ คุณผู้ชมกำลังอยู่กับผมนะครับเดชากร ในรายการสรุปข่าว ราคาทองคำวันนี้ครับ ประจำวันที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับเป็นวันศุกร์ นะครับ ถ้าต้องบอกคุณผู้ชมเช้านี้แบบด่วนๆเลยนะครับแล้วเอาแต่เนื้อไม่เอาน้ำเนี่ยผมต้องบอกว่าดาวโจนส์เมื่อคืนเนี่ยดัชนีเนี่ยนะครับตลาดหุ้นเนี่ย อาจจะบอกว่าใช้คำว่าลงไม่พอครับนะครับก็คือต้องบอกว่าถล่มลงมานะครับหลังจากที่ลุงเจโรมของเราเนี่ยนะครับคาดการเศรษฐกิจให้กับตลาดหุ้น นะครับให้กับผู้สื่อข่าวเมื่อวานที่ตอบคำถามไปเนี่ยนะครับ นะครับผลปรากฏว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ตัวเลขเนี่ย ขอรับสวัสดิการว่างงานสหรัฐเนี่ยก็ออกมาเป็น แรงลบกับตลาดอีกระลอกหนึ่งเนี่ยปรากฏว่านะครับทุกคนทิ้งกันหมดเลย นะครับและระวังราคาทองคำวันนี้ด้วยฮะเพราะว่านะครับ ตอนนี้อาจจะนิ่งๆเช้านี้เนี่ยหลังจากที่ตลาดออสเตรเลียตลาดญี่ปุ่นเขาเปิดแล้วเนี่ยนะครับ แต่สิ่งที่นะครับกำลังเกิดขึ้นนะปัจจุบันคือค่าเงินบาทที่กำลังกลับมาอ่อนค่าครับ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยถ้าสรุปเนื้อเนื้อหุ้นลงเมื่อคืนทองอาจจะนิ่งอยู่แต่ค่าเงินบาทเริ่มอ่อนค่าและ กองทุน เอส พี อาร์ ซื้อ ยอดรวมนะฮะล่าสุด หนึ่งพัน หนึ่งร้อยสามสิบห้า ตัน ซื้อมาอีกนะครับจากเมื่อวาน ที่เราคุยกันไปหกตัน หกตันเนี่ยพูดภาษาแบบ นะครับนักลงทุนพูดภาษาบ้านๆนะฮะ หกพัน กิโลกรัม หกพัน กิโลกรัมเนี่ยนะครับเมื่อเช้าผมนั่งคิดดูมันกี่บาททองกันว่า ประมาณนะครับ สี่แสน บาททอง นึกภาพออกไหมครับ สี่แสน บาททอง ถ้าสมมุติว่าร้านทองเนี่ยเขามีทองสต็อกอยู่เนี่ย หนึ่งพัน บาทก็คือมีทองเส้นละบาทร้อยเส้นนะพูดเนี่ยเส้นละบาทพันเส้นสมมุตินะครับ กองทุน เอส พี ดี อาร์ ซื้อเนี่ยต้องไปซื้อกับร้านทองสี่ร้อยร้านครับคุณผู้ชม ปวดหัวเห็นไหมครับเนี่ยรายใหญ่ ที่เข้ามา Impact ตลาดเมื่อวาน นะครับนี่เอาแต่เนื้อไม่เอาน้ำนะครับต่อไปน้ำนะครับนะครับก็คือข่าวแล้วก็มาคุยกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น นะครับแต่ก่อนอื่นผมขอไปสรุปตลาดหุ้นนะครับ ก่อนเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยต้องบอกว่าลงระเนระนาดเลยนะครับโดยเฉพาะดัชนีตลาดหุ้นดาวโจนส์ ลงมา หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเอ็ด จุดนะครับ เราเห็น สองหมื่นเจ็ดพัน จุดใช่ไหมราคาปิดนะฮะ สองหมื่นแปดพัน จุดเนี่ย ล่าสุดนะครับปิดไปที่ สองหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบแปด จุดนะเมื่อคืนคืนเดียวลงไป หกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ตลาดหุ้น NASDAQ เนี่ยที่พาดหัวข่าวขายข่าวกันสนุกสนานว่ากลับมายืน หนึ่งหมื่น จุดได้นะปรากฏว่าลงเมื่อวาน ห้าร้อยยี่สิบเจ็ด จุด ปิดต่ำกว่า หนึ่งหมื่น จุดนะครับแล้วก็แต่ไม่มีข่าวพาดหัวทันที คือไม่มีข่าวพาดหัวต่อมาเลยฮะว่าตลาดหุ้นลงต่ำกว่า หมื่น จุดแล้วนะเห็นไหมครับ เพราะว่าเมื่อวานลงไป ห้าจุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อยนะครับลงไปหนึ่งร้อยแปดสิบแปดจุดครับ ปิดไปที่ สามพันสอง จุด ลงไป ห้าจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ นั่นคือฝั่งของสหรัฐอเมริกา ฝั่งยุโรปเองก็ไม่แพ้กันครับ ตลาดหุ้น ดัค เยอรมันลงไป ห้าร้อยห้าสิบเก้า จุดนะปิดไปที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ จุดครับ คิดเป็นนะครับ สี่จุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับตลาดหุ้น ซี เอ ซี สี่สิบ ฝรั่งเศสเนี่ยลงมาเนี่ยสองร้อยสามสิบเจ็ด จุดนะ ปิดไปที่นะครับ สี่พันแปดร้อยสิบห้า จุดเนี่ยคิดเป็น สี่จุดเจ็ดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ฟุตซี่ของอังกฤษเนี่ยนะลงไปเนี่ยสองร้อยห้าสิบสอง จุดครับ ปิดไปที่ หกพันเจ็ดสิบหก จุดเนี่ยคิดเป็น สามจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่เว้นแต่ตลาดหุ้นบ้านเรานะครับเอาเมื่อวานก่อนเนี่ยซึ่งวันนี้น่าจะโดน Impact จากการที่ดัชนีตลาดหุ้นดาวโจนส์ลงมาเนี่ยนะครับ เมื่อวันดัชนีเซ็ตเนี่ยปิดไป ยี่สิบสอง จุดและต่ำกว่า หนึ่งพันสี่ จุด หนึ่งพันสี่ร้อย จุดอีกครั้งนึง เหลือ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบหก จุดนะคิดเป็น หนึ่งจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ และเช้าวันนี้เนี่ยตลาดหุ้นเกาหลีใต้ นะครับเขาเปิดเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะตอนนี้ที่เพิ่งเปิดไปเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับ ประมาณสัก เจ็ดโมงที่ผ่านมาปรากฏว่าลงไปก่อน สี่เปอร์เซ็นต์ นะ ก็คือ เก้าสิบเอ็ด จุดนะฮะตอนนี้อยู่ที่นะฮะดัชนีเนี่ย สองพันแปดสิบสี่ จุด ลองดูวันนี้ดีๆครับวันนี้เนี่ยอาจจะเป็นวันที่นะครับตลาดหุ้นลงต่อ นะครับพอตลาดหุ้นลงแบบนี้เรานึกพาดหัวข่าวทันทีได้เลยฮะคุณผู้ฟังครับคุณผู้ชมครับ ตลาดหุ้นปิดร่วงตลาดยุโรปปิดร่วงเนี่ยพาดหัวข่าวก็มาแล้ว วิตกว่าเฟดเนี่ยคาดการเศรษฐกิจหดตัว กังวลโควิดระบาดรอบสอง นะทีนี้คุณผู้ชมลองตั้งสติกันดูว่าเราคุยเรื่องนี้กันมานานแล้ว เห็นไหมฮะตลาดหุ้นอยู่ด้วยความหวัง เนี่ย นะแต่ว่าอาจจะเอาความจริงไว้เบื้องหลังต้องพูดอย่างนี้ นะคุณควรจะถ้าสมมติอยู่ในตลาดหุ้นเนี่ยคุณจะเอาความจริงมาอยู่ข้างหน้า ว่าการระบาดในบ้านโซนยุโรปของสหรัฐอเมริกายังคงระบาดอยู่ถูกไหม เราจะได้แบบว่าอ่านหัวข่าวอ่านการพาดหัวข่าวแล้วเรามีสตินึกได้ครับ ว่าจริงๆอ่ะมันต้องว่ากันด้วยตัวเลขที่ยืนยันและสะท้อนออกมา ทั้งหมดอย่างเงี้ย นะครับเอาเป็นว่าตอนที่นะฮะ ลุงเจอโรมพาวเวลเนี่ย นะครับแกแถลงข่าวเมื่อวานเนี่ย แม้แกจะไม่ไปแตะเรื่องตัวเลขแรงงานที่สำนักสถิติแรงงานสหรัฐเนี่ย ไม่ได้รวมนะครับจำนวน ผู้ว่างงานออกไปบางตัวมันเลยทำให้คนอัตราการจ้างงานออกมาเป็นบวก นะครับพูดง่ายๆเขาทำผิดเนี่ยตัวเลขมันไม่ครบนะ ครับซึ่งมันส่งผลให้ตลาดหุ้นขึ้นมาก่อนเห็นไหมครับ ถึงแม้แกจะไม่แตะนะครับไปแก้ข่าวให้เนี่ยแต่การคาดการณ์ของเศรษฐกิจแกเนี่ยมันพูดภาษาชาวบ้านเมื่อวานเลยเนี่ย ประโยคเดียวก็คืออีกสองปีนู่นแหละนะครับที่เฟดหรือธนาคารกลางแห่งชาติสหรัฐเนี่ยเขามองว่าเศรษฐกิจเนี่ยจะกลับมา มาตอบคำถามง่ายๆแค่นี้ได้ไง แล้วเมื่อวานเนี่ยนะครับว่ามีเรื่องซ้ำตลาดอีกเนี่ยก็คือตัวเลขเหมือนเดิมเห็นไหม เพราะตัวเลขจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานสหรัฐเนี่ยนะครับ ยื่นขอไป หนึ่งจุดห้าสี่ ล้านคนอาทิตย์ที่แล้ว ต่ำกว่าที่เขาคาดนะครับ หนึ่งจุดหก ล้านแต่คนว่างงานขนาดนี้เป็นล้านคน นะครับ ซึ่งนะครับถ้าแบบว่าคนที่ขอ เขาบอกว่าคือข่าวจะประคองหุ้นสักหน่อยก็บอกว่าเนี่ยลดลงเป็นสัปดาห์ที่สิบติดต่อกันก็ไม่ผิดนะ แต่ยังดีหน่อยที่นักข่าวคนนี้เขาเขียนต่อไปว่านะครับ แต่ถ้ารวมคนที่ขอรับสวัสดิการว่างงานต่อเนื่องแล้วนะตอนนี้นะครับ มันแตะระดับนะยี่สิบล้านรายอยู่เลยตกงานกันยี่สิบล้านคน มันก็สื่อไปถึงอัตราการว่างงานนะครับที่ธนาคารกลางแห่งชาติสหรัฐเองเนี่ย ก็บอกว่ายังอยู่ในสองหลักสองดิจิตก็คือสิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามถูกไหมครับ ทีนี้นักลงทุนก็คิดไปต่อครับนะครับที่สำนักสถิติแรงงานที่มันมีข่าวที่ผมเอาข่าวเคยเอาข่าวมาให้ดูจำได้ไหมฮะ เขาคาดการณ์ว่าจริงๆไม่น่าจะใช่มันน่าจะ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ซะด้วยซ้ำไป นะครับเพราะฉะนั้นข่าวที่ออกมาก่อนหน้านี้นะทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยคือประคองตลาดหุ้นขึ้นไป แล้วเมื่อคืนเนี่ยนะครับมันไม่ใช่แบบว่าเปิดตลาดมาแถว สองหมื่นหกพัน สองหมื่นแปดพัน สองหมื่นเจ็ดพัน นะ นะครับภาษานักเทคนิคอลหรือภาษาทางเทคนิคเนี่ยเขาเปิดแก็บลง เปิดแก็บลงถ้าฟังฟังยากไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวไปดูภาพเอาหลังจากนี้ซึ่งผมจะมีคลิปวิเคราะห์ให้ดูเนี่ย มันเกิด Island Reversal Pattern นะหาดูยากครับนะใครชอบการวิเคราะห์ปัจจัยทางเทคนิคเนี่ยเดี๋ยวเอาภาพให้ดูเกิดขึ้นแล้วด้วย แล้วน่ากลัวด้วยว่าเซ็ตถ้าเกิดวันนี้ด้วยเนี่ยลำบากเลย เพราะนั้นเนี่ยใครอยู่ในตลาดหุ้นนะครับ เตรียมตัวรองรับแรงกระแทกให้ดีๆนิดนึงสำหรับวันนี้ แน่นอนนะตลาดหุ้นลงแล้ว ผลที่ตามมาคืออะไรฟันโฟลย้ายเข้าทันที นะครับก็ เอส พี ดี อาร์ ซื้อเห็นไหมกองทุนทองคำนะของโลกเนี่ย ซื้อนะครับอีก หกพัน กิโลกรัมเมื่อวาน ยู เอส ดอลลาร์แข็งค่าขึ้น นะครับนั่นนะครับมันส่งผลให้อานิสงส์ของค่าเงินบาทไทยเนี่ยกลับมาอ่อนค่าแล้ว เมื่อวานเนี่ยต่ำสุดเนี่ยนะครับผมเห็นอยู่เนี่ยเช้านี้เปิดกราฟดูนะราคาย้อนหลังนี้อยู่ที่สามสิบเอ็ดบาทแปดสิบ สามสิบบาทแปดสิบสตางค์ประมาณแปดสิบเอ็ดสตางค์ แต่เช้านี้อยู่ที่สามสิบเอ็ดบาทแล้วนะกลับมายืนสามสิบเอ็ดได้นะเมื่อวานหลุดสามสิบเอ็ดครับสามสิบบาทเนี่ยเกือบจะแปดสิบตังค์อ่ะ นะแต่เช้าวันนี้สามสิบห้าสตางค์จากเมื่อวานไปกลับเลยฮะ ตอนนี้สามสิบเอ็ดบาทสิบสี่สตางค์ นั่นทำให้ทองคำแท่งออนไลน์วันนี้วิ่งขึ้นแล้วครับราคาทอง spot นิ่งๆเนี่ยถ้าใครมี นะครับ login นะครับหรือสมัครแอปพลิเคชันสมัครซื้อขายทองคำแท่งออนไลน์กับ Ausiris ไว้แล้วเนี่ยรีบเข้าไปดูเลยครับ อยู่ดีๆทองก็ขึ้นซะอย่างนั้น เพราะล่าสุดเนี่ยทองโลกนิ่งๆนะฮะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบหก ยู เอส ดอลลาร์สหรัฐเนี่ยนะครับ ปรากฏว่าทองออนไลน์วิ่งแล้วฮะตอนนี้เพราะค่าเงินบาทอ่อนนะฮะ สองหมื่นห้าพันสี่ร้อยหกสิบสอง นะครับราคาขายออกนะครับและแป๊บเดียวก็เจ็ดสิบสองและล่าสุดนะครับที่ผม capture ไว้ได้เนี่ยนะครับเจ็ดสิบห้าแล้วก็มาแปดสิบสามเนี่ยไม่กี่นาทีเลย คือถ้าเอากันว่าตอนนี้นะครับมันบอกราคาแบบว่า เรียวคือราคาเรียลไทม์วิ่งจริงๆฮะ ที่เห็นผ่านตาล่าสุดคือ สองหมื่นห้าพันสี่ร้อยแปดสิบสาม นะครับขายออกรับซื้อคืน สองหมื่นห้าพันสี่ร้อยยี่สิบสาม ส่วนต่างราคาของ Osiris ตอนนี้อยู่ที่หกสิบบาท นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับวันนี้เนี่ยค่าเงินบาทอ่อนเป็นใจให้แล้ว ต่างจากเมื่อวานนะครับที่มีคอมเมนต์ของบางท่านบอกว่าโอ้โหเปิดมาติดลบก็เป็นไปได้ นะครับอันนี้จริงฮะ เมื่อวานสมาคมประกาศราคาไปทั้งหมดสี่ครั้งครับ ครั้งแรกเนี่ยลบห้าสิบบาททั้งที่ทองคำขึ้นฮะ เพราะว่าค่าเงินบาทตอนนั้นเนี่ยนะครับที่เอามาคิดคำนวณเนี่ยสามสิบเอ็ดบาทสามสิบบาทเก้าสิบเอ็ดสตางค์ต่ำกว่าสามสิบเอ็ดบาทแล้วฮะ ตอนนั้นเนี่ยทองโลกนะครับอยู่ที่นะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบสอง เห็นไหมฮะ ราคาทองคำแท่งขายออกบาทละ สองหมื่นห้าพันสามร้อยห้าสิบ เหมือนคิดดู ซึ่งณปัจจุบันเนี่ยทองโลกอยู่ที่ หนึ่งพัน นะครับ เจ็ดร้อยยี่สิบแปด นะลงมาจากเมื่อวานในสี่เหรียญนะ นึกภาพออกไหมฮะลงมาสี่เหรียญแต่ค่าเงินบาทอยู่ที่สามสิบเอ็ดบาทสี่สิบห้าสตางค์ เนี่ยถ้าเป็นอย่างนี้ต่อนะครับนะครับทองโลกอ่ะถ้าเทียบเมื่อวานที่เขาคิดราคาคำนวณนะราคาอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันสามร้อยห้าสิบ นะ ราคาทองคำแท่งที่สมาคมขายออกเนี่ย เป็นไปได้เลยครับว่าวันนี้นะครับอยู่ดีๆเนี่ยนะครับราคาทองคำโลกเนี่ยลงจากเมื่อวานนะถ้าเทียบกันแต่ราคาทองคำในประเทศไทยจะแพงขึ้นครับ เป็นไปได้ว่าถ้าคงราคานี้ต่อไปเนี่ยราคาทองสมาคมอาจจะประกาศ สองหมื่นห้าพันห้าร้อย ก็เป็นได้ หรือ สองหมื่นห้าพันสี่ร้อยห้าสิบ ก็เป็นได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะทำให้ราคาเมื่อวานซึ่งเป็นราคาสุดท้ายเนี่ยคือ สองหมื่นห้าพันสี่ร้อย เนี่ยทองคำแท่งเนี่ยนะครับเป็นราคาขายออกสุดท้าย ครั้งที่สี่ตอนประมาณบ่ายสามโมงสี่สิบเอ็ดนาทีเนี่ยนะครับ วันนี้ทองอาจจะขึ้นอีกห้าสิบบาทเป็นอย่างต่ำหรือหนึ่งร้อยบาทครับ นะฮะนี่คือ คือค่าเงินบาทครับ คือถ้าค่าเงินบาทอ่อนเนี่ยเราต้องลุ้นให้ทองขึ้นละเพราะมันจะแพงแล้วเราไปขายได้แพงๆได้ เพราะฉะนั้นใครติดดอยอยู่นะครับวันนี้ต้องดูตลาดแล้วนะฮะค่าเงินบาทเริ่มมาเป็นใจ นะแล้วตลาดหุ้นลงเห็นไหมฮะ เนี่ยถ้าบอกว่าฟันโฟลพูดภาษาชาวบ้านก็คือทุนหรือเงินทุนนี่ก็มีเงินสดจากการขายหุ้นกันแล้วเนี่ย นะครับซึ่งแม้บางส่วนเนี่ยต้องมองได้เลยว่าดาวโจนส์ลงขนาดนี้มีคนติดดอยแล้วไม่ยอมออก บางส่วนเนี่ยพาขึ้นไปข้างบนแล้วขายให้เรียบร้อยแล้วก็ได้เงินสดเนี่ยไปที่ไหน ไปที่ทองคำเนี่ยเขาบอกว่าสินทรัพย์ที่เป็น safe haven นะครับและก็นะครับ ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยเห็นไหมสินทรัพย์ที่มันมีความเสี่ยงต่ำ เพราะฉะนั้นเราเห็นภาพว่าทองคำเนี่ยขึ้นและ ยู เอส ดอลลาร์แข็งค่าครับนี่คือภาพของเวลา flow มันย้ายหรือเงินทุนมันเคลื่อนย้ายออก เห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นเองเนี่ยพอ ยู เอส ดอลลาร์ นะครับแข็งค่าขึ้นมาเนี่ยดัชนีจากเมื่อวานเนี่ยต่ำๆเลยคือประมาณสักห้า เก้าสิบห้า จุดเก้าห้าเนี่ยตอนนี้ดัชนี ยู เอส ดอลลาร์อยู่ที่ เก้าสิบหกจุดแปด ซึ่งมันทำให้ค่าเงินบาทเนี่ยนะครับก็ปรับตัว ต้องบอกว่านะครับเริ่มมาอ่อนค่าแล้ว ซึ่งเช้าวันนี้ถ้าเทียบกันดูเนี่ยนะครับ นะครับเทียบกันดูเนี่ยช่วงนะครับเช้าเลยสามสิบเอ็ดบาทสิบเอ็ดสตางค์นี่สามสิบเอ็ดบาทสิบสี่เร็วมากครับเช้านี้ เจ็ดโมงตรงเนี่ยสามสิบเอ็ดบาทสิบเอ็ดสตางค์อยู่เลย ตอนนี้สามสิบเอ็ดบาทสิบสี่ สิบห้าไปเรียบร้อย นะครับบาทอ่อนเนี่ยเริ่มกลับมาอ่อนเองเนี่ยนะครับ เพราะนั้นเนี่ยคุณเตรียมตัวได้เลยถ้าทองขึ้นเนี่ยเริ่มแพงใครติดดอยมาก็ต้องดูราคา นี่คือประเด็นที่หนึ่งครับ ทีนี้นะครับในประเด็นที่นะครับกำลังกดดันอยู่ในตลาดก็คือเจ้าโควิด สิบเก้า นั่นแหละครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง เขาเริ่มไปลงรายละเอียดกันแล้วนะครับ หรือจริงๆลงรายละเอียดกันมานานแล้วแหละแต่ว่าตลาดไม่ให้ความสนใจ นะครับเพราะยอดผู้ติดเชื้อล่าสุดเนี่ยนะครับ เจ็ดล้านห้าแสนแปดหมื่นสามพัน รายนะครับ สิ้นสิ้นอาทิตย์นี้มีโอกาสเจ็ดเฉียดแปดล้านรายอาทิตย์หน้าถ้าเป็นอย่างนี้ต่อก็แปดล้านรายปกติเลย เสียชีวิตสี่แสนสองหมื่นสามพัน ราย นะครับวัคซีนหนึ่งร้อยสามสิบเก้าชนิดยังไม่ได้รับการนะครับยืนยันจากองค์การอนามัยโลกว่านะครับ มีตัวไหนที่รักษาได้ สหรัฐเองฮะที่ตลาดหุ้นลงแรงเมื่อวานเนี่ยนอกจากตัวเลขเศรษฐกิจที่ไม่ดีแล้วเนี่ย นะครับการเจอยอดผู้ติดเชื้อล่าสุดเนี่ยเมื่อวานเจอไปหลัก สองหมื่นสามพัน รายครับ ยอดรวมเนี่ย สองล้านแปดหมื่นเก้าพัน รายไปเรียบร้อยแล้ว นะครับเนี่ยแล้วควรจะเปิดเฟสสองเนี่ยนะ นะครับลองคิดดูคุณผู้ชมคุณผู้ฟังคิดดู แล้วกับประเทศไทยแล้วเมื่อวานเป็นศูนย์ครับ ยอดผู้ติดเชื้อล่าสุด สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ราย เศรษฐกิจใครจะไปก่อนจะกลับมาฟื้นก่อนเนี่ยจะเป็นอย่างไง เห็นไหมครับคือทั่วโลกเนี่ยติดข้อที่หนึ่ง แต่โซนที่เขาไม่ใส่หน้ากากอนามัยกันเนี่ยหรือเครื่องมือแพทย์เนี่ยขาดแคลนหรือนะครับอัตราส่วนของการแออัดของประชากรเนี่ยมันเยอะอย่างเช่นอินเดียอย่างเงี้ย บราซิลอย่างเงี้ยบราซิลนี่ติดเชื้อเมื่อวานเจอไป สามหมื่น กว่ารายจะเฉียดล้านอยู่แล้วบราซิลตอนนี้ แปดแสนห้าพัน ราย ไม่ใช่เล่นๆนะครับอินเดียเนี่ยเข้ามาตอนนี้ติดนะครับ top top อยู่ที่สี่อ่ะไม่ใช่ติด top อะไรอยู่ที่สี่เฉยเลยแซงอังกฤษมาเรียบร้อย เพราะประชากรเขาหนาแน่น เมื่อวานเจอไปเนี่ย หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน รายอย่างเงี้ยอินเดียเล็กแป๊บๆเนี่ย สองแสนเก้าหมื่นแปดพัน ราย อินโดนีเซียเมื่อวานเนี่ยก็เฉียดพันรายที่เจอไปนี่ก็ประเทศที่มีประชากรเยอะแล้วก็ความหนาแน่นเยอะเหมือนกัน ตอนนี้ สามหมื่นห้าพัน รายไปเรียบร้อยสิงคโปร์ สามหมื่นเก้าพัน รายเจอเมื่อวานอีกสี่ร้อยยี่สิบสองรายแบบเนี้ย อินโดนีเซียเนี่ยนะครับไม่ใช่อินเดียที่ สามหมื่น รายอินโดนีเซียนะครับ สามหมื่นห้าพัน รายเมื่อวานอินโดนีเซียเสียชีวิตอีกสี่สิบเอ็ดรายรวมแล้วอินโดนีเซียเสียชีวิตแล้วเนี่ย สองพัน รายเมื่อวาน เนี่ยฮะ ไอ้เจ้าโควิด สิบเก้า เองอ่ะมันหนักมันมาตัวเลขมันประเด็งประดามันมันมาประกาศแบบ หนักกันไปด้วยเนี่ยลองคิดแบบเป็นเหตุเป็นผลกันดูว่าอ้าวแล้วเศรษฐกิจรอบสองเนี่ยที่จะเปิดมันมีบางประเทศที่คุมอยู่ ซึ่งดูจากตัวเลขแล้วเนี่ยดูจากหน้าเลยเนี่ยตอนนี้นะครับไทยเวียดนามเนี่ยประเทศเนี่ยที่ปลูกข้าวได้ นะครับปลูกอาหารหาอาหารเองได้เนี่ยตอนนี้นะครับแล้วก็ติดเชื้อน้อยๆเนี่ยเศรษฐกิจกำลังจะมา แม้นะตลาดหุ้นลงนะครับแต่ก็ดูให้ว่า ประเทศที่กำลังเปิดเฟสสองไปนะ ประเทศต่างๆที่กำลังเปิดเฟสสองไปนะครับตอนนี้ถ้ายังติดเชื้อต่างๆมากไปกว่านี้ตลาดหุ้นจะลง และบางตลาดเนี่ยมันจะขึ้นเนี่ยมันจะแยกกันหลังจากนี้ ซึ่งมันจะขึ้นหรือจะลงมันอยู่ที่เงินทุนครับที่เข้าไปลงทุน เพราะถามว่าทำไมถ้าคุณเปิดเศรษฐกิจการค้าการขายได้คุณเปิดโรงงานอุตสาหกรรมได้คุณคุมโรคระบาดได้เนี่ย นะครับตรงนั้นจะเป็นแหล่งที่น่าสนใจ ประเด็นที่ผมชี้ให้เห็นคือการอ่อนตัวของค่าเงินบาทเนี่ยอาจจะชั่วคราวก็ได้ครับก่อนที่นะ โฟลว์รอบใหม่กำลังจะมาอันนี้ต้องดูดีๆครับ นะครับเพราะฉะนั้นคำถามบางท่านเนี่ยถ้าสมมุติอย่างแรกๆก็ถามว่าทองจะมีโอกาสลงไป สองหมื่น ไหม ก็ต้องตอบว่าก่อนนะก็ไม่มีฮะไม่อยากทำลายความหวังกัน แต่ณวันนี้อาทิตย์นี้หรือเดือนนี้นะครับ ยาก คำถามว่าเมื่อไหร่ถึงจะลงไป สองหมื่น นะครับก็เมื่อเศรษฐกิจกลับมา อย่างน้อยที่สุดเนี่ยคุณต้องได้ยินข่าวว่าวัคซีนเนี่ย ผลิตได้แล้ว แล้วก็มีผู้ติดเชื้อเนี่ยไม่เพิ่มขึ้น เศรษฐกิจเนี่ยกำลังจะกลับมา ธนาคารกลางแห่งชาติสหรัฐกำลังจะขึ้นดอกเบี้ยอะไรทำนองนี้ฮะเดี๋ยวทองก็จะมีเหมือนโฟลว์มันก็ย้ายออกแล้วทองก็จะเจอแรงเทขายลงมาเหมือนกัน อันนี้ไม่ผิด แต่ณปัจจุบันเนี่ยถ้าเราอยู่กับปัจจุบันนะครับอาทิตย์นี้อาทิตย์หน้าเดือนนี้นะ นะครับหลังจากที่ จริงๆอ่ะทองควรจะขึ้นไปเรื่อยๆทุกวันถูกไหม เห็นไหมแล้วก็ตลาดหุ้นก็ควรจะ make sense ว่าเฮ้ยมันจะเอาอะไรมามาขึ้น นะครับแต่ก็พยายามทำตัวเลขให้ขึ้นมาจนได้แต่สุดท้ายมันก็ต้องแบบว่าความจริงมันก็ปรากฏมันลงไป หนึ่งพันแปดร้อย จุดนะ เราจะได้เห็นภาพว่าเนี่ย ถ้าใช้ความหวังในการลงทุนในโดยเฉพาะตลาดหุ้นเนี่ยชอบใช้ความหวังกันซึ่งไม่ผิดนะครับ เพราะกฎหมายตรากันไว้แล้วว่าสิ่งที่ซื้อขายในตลาดหุ้นเนี่ยคือสิ่งที่ถูกกฎหมายถูกไหม นะเพราะฉะนั้นข่าวที่ออกมาเป็นความหวังยังไม่ใช่ความจริงซึ่งตลาดเนี่ยจะทำให้คนเนี่ยที่เสพข่าวเนี่ยคิดและเคลิ้มกับข่าว นะผมชอบเรียกคอนเทนต์แตะขอบฟ้าอะไรประมาณนี้นะครับ ให้เราเคลิ้มให้เราหลงไปว่าเดี๋ยวความหวังมันจะกลายเป็นจริงเนี่ย สุดท้ายเห็นไหมครับมันก็จะเห็นว่าเออพอความ พอพอ พอธนาคารกลางแห่งชาติสหรัฐซึ่งมีซึ่งบอกว่าใหญ่ที่สุดในโลกแล้วแหละ เห็นไหมครับว่าประธานเฟดเนี่ยประธานธนาคารกลางแห่งชาติสหรัฐเนี่ยมีคนอยากฟังมากกว่าประธานาธิบดีมีคนมาอยากฟังมากกว่านายกต่างๆทั่วโลกทุกทั่วโลกรุมจ้องไปหมดเลย แล้วพอฟังเนี่ยก็รู้แล้วว่าสองปีข้างหน้านู่นแหละแบบเบื้องต้นในการประมาณนะว่าเศรษฐกิจกำลังจะกลับมา แล้วแล้วที่นักการเมืองไปหาเสียงอย่างเงี้ยบอกว่าตัวเลขเศรษฐกิจเนี่ยกลับมาแล้วของสหรัฐเห็นไหมยอดการจ้างงานมาเรียบร้อยแล้วมันดีขึ้นทำสิ่งที่ดีในประวัติศาสตร์ตอนนี้นักการเมืองก็เงียบๆไปก่อน เพราะสิ่งที่เขาพูดคือความหวัง นะแน่นอนนะความหวังถ้ากลายเป็นความจริงขึ้นมาฐานเสียงกระจุยกระจายเลย แต่ถ้าทำไม่สำเร็จก็ไม่เป็นไรก็เงียบๆไว้เห็นไหมเนี่ยเนี่ยคือภาพที่เราจะได้เห็น แล้วถามว่าหลังจากนี้เกิดอะไรต่อทองก็มาครับ ครับสิ่งที่ผมชี้ให้เห็นคือทองถ้าจะขึ้นต่อแล้วบาทกำลังจะอ่อนเนี่ยซึ่งต้องบอกว่าถ้าให้อ่อนต่อเนื่องและนะครับเป็นสิ่งที่ดีกับประเทศเนี่ยเหมือนหยวนของจีนเนี่ยที่อ่อนต่อค้าขายอะไรก็รวยไปเลยตอนนี้ คุณต้องไปดูอาทิตย์สุดท้ายของมิถุนาเนี่ยผมจำไม่ได้ว่ายี่สิบสี่หรือยี่สิบห้าเดี๋ยวเอาวันมาบอกให้ก็คือมีการประชุมคณะกรรมการกำกับ นโยบายการเงินของกนง.เขาเรียกกนง.เนี่ย พูดภาษาชาวบ้านก็ธนาคารแห่งประเทศไทยธนาคารกลางของประเทศไทยแล้วกัน เขาจะเรียกว่า บอท บี โอ ที Bank of Thailand ตัวย่อของมัน นะครับเพราะนะครับถ้า มีโอกาสนะจะลดดอกเบี้ย แต่ถ้าไม่ลดดอกเบี้ยนะนะครับให้เราฟังว่ามาตรการที่จะพยุงค่าเงินบาทไม่ให้แข็งค่าเกินไปเพราะกระทบต่อ ผู้ส่งออกก็บาทแข็งเนี่ยกำไรหายหมดเลย ต้องให้บาทอ่อนๆเหมือนจีนให้หยวนอ่อนๆเหมือนจีน รวยเละแบบนั้น เนี่ยเขาค้าขายเก่งอย่างนี้คนจีน ถึงได้รวยทุกวันนี้นะครับ เพราะนั้นเองเนี่ยต้องดูต่อว่าเราจะนะครับทำได้ไหม แต่ถ้าทำไม่ได้แล้วรอกสองเนี่ยที่ตลาดหุ้นมันออกมาเนี่ย นะครับแน่นอนเขาไม่ได้มาซื้อพันธบัตรหรอกสมมุติว่าเป็นนักเป็นกองทุนใหญ่ๆนะครับเป็นผู้จัดการกองทุนที่มีนโยบายการลงทุนเฉพาะในหุ้นอย่างเงี้ยต่างๆทั่วโลกเนี่ยเขาจะเข้ามาซื้อพันธบัตรของเราไม่ได้เพราะ นโยบายการลงทุนมันค้ำคออยู่ เขาก็จะต้องหาตลาดหุ้นที่ นะครับ พูดได้ง่ายประเทศไหนติดเชื้อน้อยๆถูกไหมฮะแล้วประเทศไหนเป็นเศรษฐกิจที่ดีติดเชื้อน้อยๆคุมอยู่เนี่ยมีไทยนะเวียดนามเนี่ย ประเทศไหนก็ได้ที่เนี่ยมีกำลังเศรษฐกิจดีๆเนี่ย นะไม่ไม่ใช่เศรษฐกิจดีๆขออภัยเศรษฐกิจที่กลับมาเปิดได้อย่างเข้มแข็งอย่างเงี้ย เดี๋ยวจะแข็งเหมือนที่ภูมิภาคเราเนี่ยตอนนี้นะครับ แข็งกันทั้งภูมิภาคเนี่ยก็คือเนี่ยมีตัวนำประเภทนี้คือโดยรอบแล้วเนี่ยถ้าไม่นับสิงคโปร์กับอินโดเนี่ยอัตราการติดเชื้อบางประเทศในต่ำนะครับ อย่างคุมอยู่เห็นไหมสองเนี่ยประเทศต่างๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้จริงๆก็คือเป็นแหล่งผลิตอาหารเลี้ยงหมูปลูกข้าวนึกให้ได้ เลี้ยงไก่มีไข่อะไรอย่างเงี้ยเหมือนบ้านเราตอนนี้ไข่ล้นตลาดไปเรียบร้อยแล้วเพราะห้ามส่งออกครับ เห็นไหมฮะเนี่ยอาหารเนี่ยเขาต้องหาแหล่งอาหารก่อนว่าตอนนี้เกิดโรคระบาด ในขณะที่โซนยุโรปเองนอกจากเกิดการระบาดแล้วเนี่ยอีกไม่นานจะเข้าสู่หน้าหนาวเนี่ยเขาต้องหาอาหารไว้ก่อน เดี๋ยวเขาจะผลิตอาหารไม่ได้เนี่ยหรือกำลังการผลิตในอาหารลดลง มันตกเป็นทอดเป็นทอดกัน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นภาพ เนี่ยโฟลว์ไหลเข้ามา safe haven ต่อ ใจจริงอะผมเสียดายครับผมอยากให้กองทุน เอส พี ดี อาร์ ขายเยอะๆมากกว่านี้ทองมันจะย่อๆแบบลึกๆลึกๆระบาดแข็งเนี่ยสวยมากเลย ปรากฏว่า ขายได้ไม่กี่วันแล้วขายกันนิดเดียวชิงกันหมด ชิงกันหมดเลยเหมือนกับว่าอาทิตย์ที่แล้วที่เราคุยกันว่ามวยล้มต้มคนดูเห็นไหมลงมาแบบว่าจากเรื่องไร้สาระมากจริงๆอะ ตัวเลขที่ไม่มีใครพูดถึงว่ามีการทำหรือรายงานผิดพลาดไปเนี่ยไม่เอามาแก้ไขกัน มันก็พูดมันก็ถ้ามองเป็นสีเทาหน่อยเป็นทฤษฎีสมคบคิดหน่อยนะคือทุบลงมาแล้วมาเก็บของ มันทำให้นักลงทุนบางส่วนเนี่ยกลัวแล้วก็ขายของถูกมา ถูกไหมครับและกลับเข้าไปซื้อใหม่ในตลาด นะครับแต่มันต่างกับทองคำแท่งนะครับที่เราซื้อขายกับร้านทองใกล้บ้าน มันต่างกับทองคำแท่งออนไลน์นะที่ซื้อแล้วจ่ายเต็มไม่ใช่เงินผ่อน พอซื้อแล้วง่ายๆฮะที่ติดแล้วติดดอยแต่ต้องถือเพราะมันยังดีอยู่ กะว่านะครับจริงๆเนี่ยนะเต็มไปคือ worst case scenario อาจจะมีการพักฐานสักเดือนหนึ่ง ก็ทนไปสักเดือนหนึ่ง นะครับคือคือท่านที่เพิ่งเข้ามาใหม่ในการทนดอยเดือนหนึ่งอาจจะมองเป็นเรื่องโอ้โหลำบากกินไม่ได้นอนไม่หลับ นะครับอันนี้ก็ก็เหมือนได้เรียนรู้ไปว่าอ่ะดอยเนี่ยเป็นอย่างนี้ทนต้องทนอย่างนี้คุณทดสอบจิตใจคุณนะได้ไม่ได้นะ แต่ท่านที่อยู่กันมานานเนี่ยเป็นลูกค้าทองคำแท่งออนไลน์ท่านรู้ดีอยู่แล้ว ติดดอยกัน เจ็ดแปด ปีครับแล้วกลับมาได้ครับ บางท่านเนี่ยนะครับฝากไว้ที่เซฟของ Ausiris เนี่ยยังไม่ได้มารับกันเลยเนี่ยเช็คกันนิดนึงนะแต่ก็มีพอได้เช็คอยู่แล้วครับก็มีโปรแกรมเช็คอยู่ตลอดว่าทองที่คุณฝากไว้ในเซฟของ Ausiris เนี่ยมันมีจำนวนเท่าไหร่ มันชนกันได้อยู่แล้ว นะครับมันยืนยันกันได้ทั้งสองฝั่ง นะบางท่านก็ฝากไว้เจ็ดปีที่แล้วยังไม่มารับเลยครับ หาลืมไปตั้งนานแล้วว่ามีทองอยู่นะพอทองขึ้นถึงนึกขึ้นได้แล้วก็โทรมาเช็คกัน ซึ่งพอทองขึ้นนะครับออกจากดอยได้มีกำไรก็ขายออกก็จบ เห็นไหมฮะนี่คือทองคำแท่งที่คุณจ่ายเต็มพูดได้ง่ายครับ แต่ถ้านะครับคุณอยู่ในทองคำฟิวเจอร์ หรือสัญญาซื้อขายล่วงหน้าคุณจะต้อง advance นะครับในการวางเงิน Money Management อีกนิดหนึ่ง บทเรียนครั้งนี้มันสอนให้เรารู้ว่านะครับถ้าคุณลงมากระชากเหมือนอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยถ้าคุณวาง Money Management น้อยมันกินหมดเลย โดน force sell หมด นะครับมันต่างกับทองคำแท่งนะ ซึ่งอันนี้ก็จั่วหัวไว้หน่อยหนึ่งเพราะเดี๋ยวจะการวิเคราะห์นี่จะพูดหนักๆลึกๆกันมากกว่านี้ต่อ นะครับเบื้องต้น โดยสรุป นะครับเมื่อคืนทองคำเนี่ย ขึ้นมา แม้จะไม่เยอะแต่สัญญาณอย่างหนึ่งนะครับของตลาดทุนเนี่ยเขาทิ้งกันแรงด้วย มันเลยเกิด pattern เป็น Island Reversal Pattern ของตลาดหุ้นเป็นสัญญาณกลับตัวชนิดหนึ่งว่านะครับหลังจากที่ขึ้นมาโดยตลอดหลังจากเนี้ย นะครับมีโอกาสเป็นขาลงสูงมากของตลาดหุ้น พูดภาษายากนิดนึงนะฮะ Elliott Wave มันคือ B ครับ นะครับถ้าใครรู้ดีคือการลง C มันรุนแรงและโหดร้ายแค่ไหนเนี่ยต้องติดตาม เพราะนั้นเตรียมตัวให้ดีนะครับระวังนิดนึงใครที่เทรดพวกดาวโจนส์ฟิวเจอร์ไว้อยู่เนี่ย นะครับและแม้แต่ดัชนีตลาดหุ้นไทยเซ็ตห้าสิบเนี่ย Index Future ระวังนิดนึงนะครับตอนนี้ระวังนะครับเพราะวันนี้เนี่ยอาจจะเจอภาวะที่ค่อนข้างจะแรงๆได้เหมือนกัน ซึ่งภาพรวมคือ flow เนี่ยนะครับหรือเงินทุนเนี่ยขายออก และเริ่มกลับมาซื้อเนี่ย ยู เอส ดอลลาร์พักเงินไว้ที่สินทรัพย์ที่เสี่ยงต่ำๆแต่ ยู เอส ดอลลาร์เองเนี่ยนะครับพอมีแรงซื้อกลับเข้ามาราคาพันธบัตรปรับตัวสูงขึ้นใช่ไหมผลตอบแทนลงทันที จะให้เข้าใจภาพต้องไปดูหลังจากนี้อย่างที่บอกเดี๋ยวต้องมีคลิปวิเคราะห์มาดูแบบวันนี้ต้องคุยกันเยอะนะครับในเรื่องภาพรวม และอีกส่วนหนึ่งกำลังจะไหลเข้าทองคำ พอหุ้นลง หนึ่งพันแปดร้อย จุดนะครับเนี่ย เอส พี ดี อาร์ ซื้อทันทีเมื่อคืน หกพัน กิโลกรัมมาแล้วครับ เหมือนทองกำลังจะดี ฟันโฟลกำลังจ้องจะซื้ออยู่ เงินทุนกำลังจ้องจะเข้า และค่าเงินบาทเนี่ยเริ่มกลับมาอ่อน นะครับ ถ้ากนง.มีมาตรการคุมให้ค่าเงินบาทนะกลับมามีเสถียรภาพคือสัก สามสิบสอง บาทเนี่ยคุณจะได้เห็นทองเริ่มแพงขึ้นต่อไปครับ เพราะฉะนั้นใครที่นะครับถือทองอยู่ติดดอยกันก่อนหน้านี้นะครับเช็คพอร์ตทองคำแท่งออนไลน์ทุกวันเนี่ยเช็คราคาทุกวันเนี่ยวันนี้ขอให้ดูราคาครับ นะครับบ่ายๆเนี่ยถ้าราคาทองยุโรปเขาวิ่งต่อบาทยังอ่อนอยู่เนี่ยเผลอๆกลับมาถึงมีต้นทุนและถึงขนาดมีกำไรแล้วก็อาจจะขายออกได้ครับ ช่วงนี้นะครับหมดเวลาลงแล้วนะครับสำหรับการสรุปข่าว ราคาทองคำในเช้าวันนี้ นะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ครับนะครับสักประมาณสักสิบโมง